เฮ้ย จะขี่สนุกได้ไงถ้าโลกมันเป็นแบบเนี้ย
อ่ะวัยรุ่นคิดดิ จะเปลี่ยนโลกให้น่าอยู่ขึ้นได้ไง
ปลูกป่าไงพี่ลดคาร์บอนไดออกไซด์
เพิ่มออกซิเจน
มีอีกไหม
ยัดขยะไปหมักไว้ใต้โลก
จะได้กลายเป็นน้ำมัน
โอ้ยรอไปอีกล้านปี
อ่ะ ว่าต่อ
ลดอุบัติเหตุต้องป้องกันด้วยนี่
เอาล่ะโอเคพอก่อนพอเลย ย้ง เรามีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย
มีเทคโนโลยีจากมอเตอร์ไซค์ Honda นอกจากจะขี่สนุกแล้ว ยังเปลี่ยนให้โลกทั้งใบ happy ไปกับเรา
วู้ฮู้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เปลี่ยนโลกได้ มาสนุกเปลี่ยนโลกกัน Power of Fun Project